แต่อย่างไรก็ตามครับคุณวรลักษณ์ในช่วงนี้เราเองก็ต้องติดตามในเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะครับซึ่งล่าสุดครับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้มีการออกมาแจ้งเตือนว่าจะเกิดฝนตกหนักระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สาม ตุลาคมนี้ครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้มีการออกประกาศฉบับที่ สาม เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่มาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยก็จะทำให้ภาคเหนือมีอากาศแปรปรวนโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกันโชกแรงกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งหลังจากนั้นครับอุณหภูมินั้นจะลดลงเล็กน้อยก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกันโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยและจะมีบางพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับ
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สาม ตุลาคมนี้ คือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ม เอ็ม อี ที ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้เลยค่ะ